สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม ห้าโมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น อี พี ที่ ห้าร้อยสอง แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะอย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทัก วันนี้ก็มีพระสวยๆ พระบ้านๆ พระเดิมๆมาฝากมากมายเลยค่ะ แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญไทยรักไทยหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอม จังหวัดนครปฐม สภาพดี น่าเก็บ น่าสะสมค่ะ เดิมๆนะคะค่ะสำหรับเหรียญไทยรักไทยหลวงพ่อแช่มนะคะ สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อย ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดดอนตัน จังหวัดน่าน รุ่นสร้างโบสถ์วัดพระพลา จังหวัดนนทบุรี ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า สภาพดี น่าเก็บ น่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ สวยค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อวัดดอนตันนะคะ สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหยดน้ำหลวงพ่อรวยวัดตะโก จังหวัดอยุธยา รุ่นแจกทาน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ รวยๆนะคะสำหรับเหรียญหลวงพ่อรวยค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะรุ่นแจกทานสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่เผือกวัดสาลีโข สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ สภาพดีค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่เผือกสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกระไหลทองหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรี สภาพสวยเดิม น่าเก็บน่าสะสมค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ ผิวสวยผิววิ้งค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อแพรนะคะ สวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อย ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ปี สองพันห้า ร้อยสิบห้า สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ สวยค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะคะ สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญปราบห่อหลวงพ่อวัดไร่ขิง สภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญปราบห่อนะคะ สภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเจ้าแม่กวนอิมหลังยันแปดทิศ อยู่เย็นเป็นสุข โชคลาภร่ำรวย สภาพสวยน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญเจ้าแม่กวนอิมหลังยันแปดทิศสภาพดีนะคะ เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญราชันดำจตุคามรามเทพ ขนาด สามจุดห้า เซน เนื้อทองแดงไม่ทราบที่ สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ สวยค่ะ ขนาด สามจุดห้า เซนนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญจตุคามรามเทพนะคะ ราชันดำสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกลมอนุสรณ์ร้อยปี สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า สภาพใช้น่าใช้น่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญกลมนะคะ สมเด็จพระพุทธจารย์โตนะคะ สภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อย ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญปั๊มเตารีดหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ออกวัดประดับหลังชาวบ้านบางระจัน สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ ออกวัดประดับค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญปั๊มเตารีดนะคะ หลวงปู่ทวดออกวัดประดับสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อย ค่ะ เดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญหล่อพระปิดตาหลังกุมารทองเก่ามากไม่ทราบปีสร้างไม่ทราบที่สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เก่าๆเดิมๆนะคะ เป็นเหรียญหล่อเก่าเลยนะคะ เป็นเนื้อโลหะผสมนะคะค่ะ เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหล่อเก่าพระปิดตาหลังกุมารทองนะคะ สภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สามร้ อยห้าสิบ ค่ะ เก่ามากนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเก่าไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เก่าๆเดิมๆนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ ถ้าท่านใดทราบก็จัดไปเลยนะคะ กับราคาเบาๆค่ะ ค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เก่าไม่ทราบรุ่นองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อย ค่ะ เดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลอง จังหวัดภูเก็ต สภาพสวยเดิม พร้อมกล่องเดิมๆ น่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ สวยเดิมค่ะ นะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะคะ สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเก่าเนื้อจัดเนื้อแก่งไม่ทราบที่สภาพสมบูรณ์น่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เก่าๆเดิมๆนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ ไม่ทราบที่เลยนะคะสำหรับพระสมเด็จเก่าๆนะคะ ถ้าท่านใดทราบก็จัดเลยนะคะ ค่ะสำหรับพระสมเด็จเก่าเนื้อจัดเนื้อแก่งไม่ทราบที่สภาพสมบูรณ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะ เก่าๆเดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระอู่ทองออกศึก เนื้อแดงหลังเจดีย์สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ เป็นพระเก่านะคะที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะ ค่ะสำหรับพระอู่ทองออกศึกสภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ เดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระหลวงพ่อปานขี่ไก่อุดผงเก่าไม่ทราบยุคสภาพใช้น่าใช้น่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ เก่าค่ะ เห็นไหมคะ อุดผงด้านบนนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าท่านใดนะคะ ต้องการรูปภาพชัดๆ เพิ่มเติมก็แจ้งได้เลยนะคะสำหรับองค์นี้ก็เก่ามากค่ะ ค่ะสำหรับพระหลวงพ่อปานนะคะ ขี่ไก่อุดผงนะคะ เก่าไม่ทราบยุคองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระเนื้อดินพิมพ์หยดน้ำเก่าไม่ทราบที่สภาพสมบูรณ์น่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เนื้อจัดเนื้อมันมากเลยนะคะ ไม่ทราบที่เลยนะคะ แต่ดูแล้วเก่ามากๆค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะสำหรับพระเนื้อดินพิมพ์หยดน้ำนะคะ ไม่ทราบที่เนื้อมันมันองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ค่ะ เก่าๆเดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระพุทธนั่งบัวหลังยันขนาดสูง สามจุดห้า เซน สภาพสมบูรณ์น่าเก็บน่าสะสมค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ ไม่ทราบที่เลยนะคะ ด้านหลังเป็นยันค่ะ เห็นไหมคะ เก่ามากนะคะ เดิมๆเลยนะคะ ก็จะมีรอยเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ก็ยังถือว่าเต็มฟอร์มสวยสมบูรณ์ค่ะ ค่ะสำหรับพระพุทธนั่งบัวหลังยันนะคะ ส่วนขนาดนะคะสูงอยู่ที่ สามจุดห้า เซนองค์นี้ก็จะอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ เก่าๆเดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเทพจำแรงพมรหลังฝังพระพรหมตะกรุดพลอยพิมพ์เล็กสภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าบูชาค่ะ ด้านหลังก็จะมีทั้งฝังพลอยนะคะ ฝังตะกรุดแล้วก็พระพรหมองค์เล็กๆนะคะ ด้านหน้าก็สวยงามมากๆค่ะสำหรับพระเทพจำแรงพมรหลังฝังพระพรหมตะกรุดพลอยนะคะ สภาพสวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อย ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อจตุคามรามเทพ ขนาดห้อยคอกระไหล่ทอง สภาพสวยเดิมไม่ทราบที่เลี่ยมกรอบพร้อมใช้ก็น่าใช้น่าบูชาค่ะ องค์พระกระไหล่ทองเต็มสวยมากค่ะ เห็นไหมคะ เดิมๆเลยนะคะ ไม่ทราบที่นะคะสำหรับองค์นี้ค่ะสำหรับ รูปหล่อจตุคามรามเทพนะคะ ขนาดห้อยคอนะคะ เลี่ยมกรอบอย่างดีพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ค่ะ เดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นหลวงปู่ทวดหลังเตารีดเก่าไม่ทราบนะคะ ไม่ทราบที่สภาพใช้นะคะ เลี่ยมกรอบอย่างสวยอย่างดีพร้อมใช้ก็น่าใช้น่าบูชานะคะ นี่ก็ไม่ทราบปีสร้างไม่ทราบที่นะคะ แต่กรอบสวยมากๆเลยนะคะสำหรับองค์นี้ก็น่าใช้น่าบูชาค่ะ ค่ะสำหรับหลวงปู่ทวดเตารีดนะคะ ไม่ทราบที่นะคะ เลี่ยมกรอบอย่างดีอย่างสวยพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยค่ะ นะเก็บหน้าบูชานะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระขุนแผนหลังกุมารทอง พิมพ์ทรงพลหลวงปู่ทิมวัดพระขาว จังหวัดอยุธยา ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆหน้าเก็บหน้าบูชาค่ะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ ถือว่าสวยเดิมค่ะ เพราะอยู่ในกล่องเดิมๆนะคะ พระไม่ได้ใช้เลยนะคะ พระขุนแผนเราก็เด่นดังในด้านมหาเสน่ห์อยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ค่ะสำหรับพระขุนแผนหลังกุมารทองนะคะ พิมพ์ทรงพลหลวงปู่ทิมนะคะ สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระพุทธชินราชเนื้อผงลงทอง จังหวัดพิษณุโลก สภาพสวยเดิม พร้อมกล่องเดิมๆ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ ลงทองได้สวยมากๆเลยนะคะ ด้านหลังจะมียันนะคะ ก็สวยเดิมนะคะสำหรับพระสมเด็จเนื้อผงนะคะ ลงทองสวยมากๆค่ะ ค่ะสำหรับพระพุทธชินราชเนื้อผงลงทองนะคะ จังหวัดพิษณุโลกสภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญบารมี พ่อท่านนำรุ่นสองกระไหลทองลงยา วัดดอนศาลา จังหวัดพัทลุง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆ น่าเก็บน่าบูชาค่ะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ ก็เดิมๆเลยนะคะ สภาพสวยงามค่ะ ลงยาสีแดงสวยมากๆเลยนะคะ ต่อโค้ดหมายเลขด้านหลังนะคะ เดิมๆนะคะสำหรับเหรียญนี้ ค่ะสำหรับเหรียญนะคะ บารมีพ่อท่านนำนะคะ กระไหลทองลงยาสวยๆ สภาพเดิมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทวดวัดช้างให้รุ่น หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปี กระทรวงกลาโหมปลุกเสกณวัดช้างให้จังหวัดปัตตานี ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆ น่าเก็บน่าสะสมค่ะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ นี่ก็สวยเดิมนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะ จะเก็บไว้ใช้เองมอบเป็นของขวัญของที่ระลึกก็น่าเก็บน่าบูชาค่ะ ค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อทวดวัดช้างให้รุ่น หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีนะคะ พระสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะ เดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญพระสมเด็จหล่อหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม รุ่นพระหลวงพ่อพรหมสภาพสวยเดิม พร้อมกล่องเดิมๆ น่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ พระก็สวยเดิมนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ เก็บไว้ใช้เองมอบเป็นของขวัญของที่ระลึกก็ดีทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับนะคะ ค่ะสำหรับ เหรียญหล่อนะคะ หลวงพ่อพรหมสภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สาม ร้อยห้าสิบ ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น รูปหล่อหลวงปู่เล็กวัดบ้านหนองจังหวัด ชัยนาทอุดกิ่งกิ่งดังสภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะนี่ก็สวยเดิมนะคะผิวเดิมๆผิวสวยค่ะเห็นไหมคะอุดกิ่งกิ่งดังนะคะสำหรับองค์นี้ ค่ะสภาพก็สวยเดิมนะคะไม่มีที่ติเลยนะคะค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงปู่เล็กวัดบ้านหนองนะคะสภาพสวยสภาพเดิมพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชรุ่นจอมราชันพิมพ์รอยองค์ฉลุสวยงามวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สภาพสวยเดิมต่อโค้ดหมายเลขพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าสะสมค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะนี่ก็สวยเดิมนะคะสวยมากๆเลยนะคะมีหมายเลขติดให้เสร็จสับเลยนะคะสำหรับองค์นี้ค่ะอยู่ในถุงซีลเดิมๆเลยนะคะ สำหรับไซส์นะคะองค์นี้เป็นไซส์มาตรฐานนะคะไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่นะคะ ลวดลายสวยงามมากศิลปะก็สวยมากๆนะคะ เป็นลายฉลุเลยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะคุ้มสุดคุ้มเลยนะคะสำหรับองค์นี้ถ้าท่านใดรับไปนะคะค่ะสำหรับรูปหล่อพระพุทธชินราชรุ่นจอมราชันนะคะพระสวยพร้อมกล่องเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่หกร้อยห้าสิบค่ะสวยมากๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระชุดนะคะรุ่นบารมีพรหมรังสีสี่สิบ จะมีด้วยกันสององค์นะคะสำหรับชุดนี้ก็จะมีพระกิ่งพรหมรังสีแล้วก็พระพุทธชินราชกิ่งพรหมรังสีสภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ องค์แรกจะเป็นพระกิ่งนะคะสภาพก็สวยเดิมนะคะ เห็นไหมคะเดิมๆค่ะต่อโค้ดใต้ฐานนะคะ สำหรับองค์นี้กิ่งดังสวยงามค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระพุทธชินราชกิ่งพรหมรังสีนะคะสภาพก็สวยเดิมนะคะสำหรับองค์นี้นี่ค่ะอุดกิ่งนะคะต่อโค้ดใต้ฐานสภาพก็สวยเดิมค่ะ องค์นี้ก็กิ่งดังนะคะสวยสมบูรณ์ค่ะค่ะสำหรับพระกิ่งนะคะ พระพุทธชินราชชุดนี้นะคะรุ่นบารมีพรหมรังสี สี่สิบ นะคะวัดพระพุทธบาทสระบุรีจัดสร้างนะคะสำหรับชุดนี้สององค์จะอยู่ที่ สี่ร้ ร้อยห้าสิบ ค่ะ สวยมากๆ คุ้มมากๆนะคะ กับราคา สี่ร้อยห้าสิบ น่าเก็บน่าสะสม เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น รูปหล่อพระชัยวัฒน์จังหวัดอยุธยา สภาพสมบูรณ์ เก่ามาก น่าเก็บน่าสะสมค่ะ เก่ามากๆเลยนะคะสำหรับองค์นี้เป็นยุคอยุธยานะคะ พระชัยอยุธยานะคะ เห็นไหมคะ เก่ามากนะคะสำหรับองค์นี้นะคะ ถ้าท่านใดชอบเก็บชอบสะสมพระเก่าๆก็จัดเลยนะคะสำหรับองค์นี้ขนาดก็จะอยู่ที่ฐานนะคะ ฐานก็จะเป็นบริเวณนี้นะคะ กว้างอยู่ที่ สี่จุดห้า เซนนะคะ ส่วนความสูงทั้งหมดอยู่ที่ เก้า เซนนะคะ ขนาดก็พอสมควรนะคะ เก่ามากก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะ ใส่ตู้โชว์นะคะ ของเก่าๆสวยๆงามๆนะคะ ค่ะสำหรับรูปหล่อพระชัยวัดอยุธยานะคะ เก่าๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ค่ะ สมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นพระกุมารทอง เนื้อผงเจ็ดป่าช้านะคะ ลงสีสภาพก็สมบูรณ์ค่ะ ไม่ทราบที่นะคะสำหรับองค์นี้รู้แต่ว่าเก่านะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็จะเป็นขนาดบูชาเลยนะคะสำหรับ กุมารทองนะคะเห็นไหมคะ สวยมากๆนะคะ ส่วนขนาดนะคะ ฐานกว้างอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า เซนนะคะนี่ค่ะ ฐานนะคะอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า เซน ส่วนความสูงนะคะสำหรับองค์นี้อยู่ที่ สิบสี่ เซนนะคะ ความสูงก็คือบริเวณนี้นะคะ เห็นไหมคะ ก็ กำลังสวยกำลังดีเลยนะคะ สภาพก็สวยสมบูรณ์นะคะสำหรับองค์นี้ค่ะ เห็นไหมคะ เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับพระกุมารทองนะคะ สภาพสวยสภาพสมบูรณ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ค่ะ ขาขายร่ำรวยนะคะ เดิมๆค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง แล้วเราจะไปเปิดกุพระร่วมกัน ขอบคุณมากค่ะ